ใครทายถูก อันนี้นะเขาเรียกว่า Tiger Eye ค่ะ นี่สวยมากนะ เดี๋ยวเราเข้าไปต่อสร้อยคอวันไหนก็ ตอบไม่ได้รบกวน add ไลน์มาทีครับ พร้อมปิด หนูชื่อแพรว ค่ะ ลูกค้าทักมาก่อนนะคะ ทักมาได้เลย ชิ้นไหนสนใจชิ้นไหนนะคะ จะมีเขียวโทนกลางๆนะ แล้วก็ขาวแล้วก็เขียวเข้มนะคะ ไซส์ของเราก็จะมีแบบไม่เยอะนะคะ ไม่เยอะ ก็คือไลฟ์เส้นไหนก็คือจัดไปเส้นนั้นเลยนะคะ นะ อ่ะชิ้นนี้ค่ะ ลูกโคนชิ้นนี้นะคะ ไซส์จะประมาณ 6.7 มิลนะคะ น่ารักเล็กๆเนาะ น่ารักมาก ก็จะประมาณนี้นะคะ 6.7 นะ อันนี้คือ 10 มิล นี่ก็ 6.7 ค่ะ เวลาเราใส่ด้วยกันนะคะ กับเส้นเล็กๆ มันจะแบบอย่างนี้ค่ะ